ดูโฆษณา สามสิบ วิเพื่อเป็นกำลังใจให้ nidcha หน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่ก็รอบที่ห้าแล้ว จากทหารสวรรค์คนหนึ่งในตอนแรกก็เปลี่ยนเป็นห้าคนในตอนนี้ ทุกหนึ่งครั้งในการฆ่า ครั้งต่อไปจะเพิ่มมาอีกคน บันไดสวรรค์นี้มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ถ้าหากเดินไปจนถึงจุดสิ้นสุด จำนวนทหารจะเพิ่มขึ้น แบบน่ากลัวเพียงใดกันนะ อีกทั้งจากที่ทหารสวรรค์เหล่านี้ตายไป ศพก็ไม่เหลือทั้งหมดกลายเป็นเมฆหมอกและหายไป นี่มันผิดปกติมาก ข้าต้องพลาดอะไรไปแน่ เมียนเอ๋อ ทหารสวรรค์เหล่านี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติ พวกเขาพูดคำซ้ำๆ ทุกครั้งที่ปรากฏตัวแม้แต่การแสดงออก และการโจมตีก็เหมือนกันหมด ราวกับไม่มีสติปัญญา ไม่มีสติปัญญา เดี๋ยวนะข้ารู้แล้วว่าข้าพลาดอะไรไป ช่างซื่อบื้อจริงๆ นี่คือโลกมายาของเทพทางเหนือ เป็นไปไม่ได้ ที่สิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากเขาจะปรากฏตัวขึ้น จักรวาลล้อมดวงดาว วัฏจักรหมุนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด ทหารสวรรค์เหล่านี้ถูกดึงมาจากเมฆหมอกที่อยู่รอบๆ เมียนเอ๋อ เจ้าคิดอะไรออกแล้วหรือยัง เฟิงเซียวความจริง ผู้ที่มาเยือน บันไดสวรรค์ สังหาร มาอีกแล้ว ข้าต้องฆ่าพวกเขาก่อน ช้าก่อนเฟิงเซียว พวกเราคิดผิดแล้ว เจ้าอย่าฆ่าพวกเขาเลย ทหารสวรรค์เหล่านี้ยิ่งฆ่ายิ่งมากขึ้น ฮะ สังหาร การโจมตีของทหารสวรรค์เหล่านี้กลับกลายเป็นยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ชิง เฟิงเซียวจะไม่เป็นไรนะ เขาไม่เป็นไร แค่ดาบหักแล้ว เฟิงเซียวฟังข้านะ ทหารสวรรค์เหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงของเมฆหมอก รอบๆ และจะต่อสู้ไม่มีวันจบสิ้น พวกเราฆ่าพวกเขาไม่ได้หรอก ต้องแอบพวกเขา จึงจะถูก ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะยิ่งมากขึ้น และยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง ข้ารู้แล้ว กอดข้าแน่นๆ ข้าจะพาเจ้าไป เอ๊ะ บันไดไม่กว้างนัก มีทหารสวรรค์ขวางอยู่มากมายขนาดนี้หรือว่าเฟิ่งเซียว คิดจะฝ่าเข้าไป ไป สังหาร ระวังนะเฟิ่งเซียว
โอ้ไม่นะ ดาบของเฟิ่งเซียวหักกลางคันละค่ะทุกคน เฟิ่งเซียวจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ยังไง แล้วจะต่อสู้กับทหารสวรรค์ยังไง ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ